โอเคนะครับ เดี๋ยวเรายังอยู่กับ Mazda นะฮะ BT 50 Pro นะฮะสำหรับ Mazda คันนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูลำโพงติดรถกันหน่อยนะฮะลำโพงติดรถ Mazda นะครับนี่ฮะ ติดมา 4 ดอกนะครับ อันนี้เป็น 4 ประตูนะฮะ อันนี้เป็นหูช้างด้านหน้านะครับ หูช้างที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีลำโพงนะครับ แบบนี้เป็นลำโพง tweeter เล็กนะฮะเราทำการนะครับ ใส่หูช้างใหม่นะฮะพร้อมกับ tweeter ใหม่ลงไปในนี้นะฮะ ซึ่ง tweeter ใหม่นะเป็นแบบ phase plug เลยนะครับ 1.5 นิ้วนะฮะตัวนี้ให้เสียงหวานดีนะฮะตัวนี้คมชัดนะครับ ในส่วนของลำโพงติดรถเดิมนะฮะเป็นลำโพงแบบ full range นะฮะ ก็ขนาด 65 มิลนะครับความโตของแม่เหล็กก็ถือว่าน้อยมากเลยนะฮะติดรถมาเป็นลำโพงแบบ full range แบบนี้ฮะ เราจะเห็นเลยนะฮะลำโพง full range เป็นพลาสติกนะฮะเป็นขอบนะฮะขอบอะไรฮะขอบโฟมนะฮะแบบนี้ฮะขอบโฟมขอบโฟมแบบนี้ฮะนิ่มๆนะฮะ ตัวใหม่ที่เราจัดใส่ลงไปในรถคันนี้นะฮะเป็น YSK นะฮะเป็น YSK นี่ฮะตามรหัสเลยนะฮะ Y635FT FT นี่ย่อมาจาก phase plug นะฮะตัวนี้ฮะเห็นไหมฮะ phase plug เป็นโครเมียมนะฮะแบบนี้ฮะเหมือนอลูมิเนียมนะฮะบางคน ดูแล้วเหมือนอลูมิเนียมนะฮะสวยงามมีความวาวนะฮะสวยงามเลยนะฮะโครงเป็นโครงสีส้มที่เรียกว่า Orange Series ที่น้าแจ้งไปนะฮะตัวนี้ฮะทั้งหมด 4 ดอกใช้แทนในตำแหน่งเดิมนะครับ ดูลักษณะของงานนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าฮะเป็นผ้า 2 ชั้นเลยนะฮะตัวนี้ก็เคลือบนะฮะเคลือบกันน้ำด้วยนะฮะดูความโตของแม่เหล็กเห็นไหมฮะความโตแม่เหล็กขนาด 100 มิลนะครับความหนาของแม่เหล็กอยู่ที่ 20 มิลนะฮะตัวนี้ Y635 นะฮะ FT นะฮะตัวนี้ สวยๆนะฮะติดตั้งลงไปในรถนี่ครับทำการ damp อยู่นะฮะ ทำการ damp อยู่เดี๋ยวติดตั้งลงไปในรถแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมาฟังเสียงว่าคมชัดกว่าของเดิมขนาดไหนนะฮะ ทำการตัดแบ่งความถี่ด้วย power amp นะครับจาก YSK เช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้เป็น full range นะฮะเปิดทุกความถี่ แต่ตัวนี้เราเฉพาะเจาะจงแล้วนะฮะตัวนี้ฮะ ตัดความถี่ผ่าน power amp เลยนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวมาติดตามตอนลงรถแล้วเป็นยังไงรอขนาดไหนมาชมกันครับ